สวัสดีครับผม ครรคิต คนภูเวียงครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปย่างเล่นนอกท่งครับเนี่ย สิไปเอาไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ตัดไว้แล้ว อยู่ท่งนาครับ เอามาไว้ถ้าเฮ็ดคันเบ็ดครับเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ บรรยากาศนอกท่งเป็นจั่งใด ตอนนี้เวลาประมาณ 8 โมง 8 โมงกว่าครับ พี่น้อง นี่เป็นสาประจำหมู่บ้านครับเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ขอนแก่นอยู่ครับ สิกลับประมาณบ่ายนี่ครับเนี่ย กลับกรุงเทพฯ ถ้าเฮาสิไปหาไม้ไผ่ก่อน หาไม้ไผ่ไปเหลาคันเบ็ดพี่น้อง เหลาคันเบ็ด เก็บไว้พอกลับมาพอได้ใส่นำห้วยครับ ห้วยติดบ้านเลยเด้พี่น้อง นี่ครับ สระใหญ่ สระประจำหมู่บ้าน ครับ หมู่บ้านก็อยู่ทางนี้ครับ เป็นหมู่บ้าน บ้านหนองบัวครับ หนองบัวบ้านฝาง ช่วงเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าแล้ง แต่นอนตอนกลางคืนนี่ก็หนาวเลยครับ ตอนกลางเว็นนี่ฮ้อนจักหน่อย ตอนกลางคืนหนาว นี่ครับ นี่สิติดห้วยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นห้วย ห้วยเด้อพี่น้อง ทางพุ้นก็เป็นห้วย ห้วยหม่องหาอยู่หากินล่ะครับเนี่ย นี่ครับ ห้วยเป็นตาใส่ลอบดีขนาดเลย เป็นตาใส่เบ็ดปลาไหล ยังบ่มีโอกาสมาใส่เบ็ดอยู่ครับ เวลามันน้อย แต่ก็พามาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา น้ำบ่ค่อยไหล น้ำห้วยครับ เพราะว่าไอ้ฝายข้างล่างนี่มันรั่ว เก็บน้ำบ่อยู่พี่น้อง ก็เลยเหลือส่ำนี้แหละครับ น้ำห้วย แต่ว่าเป็นตาใส่เบ็ดดีขนาดเลย ถ้ามีเวลา มีเวลาก็เป็นตาใส่เบ็ดอยู่นะ นี่ครับ ปลาส่งบ่อนอยู่ โอ้ ส่งบ่อนอยู่เด้อพี่น้อง ปลาใหญ่ ถ้ามีเวลานี่ครับ มีเวลาเอาลอบมาใส่นี่ครับ ลอบที่เฮ็ดไว้ ใส่ดักปลาไว้เลย คือส่งบ่อนแฮงอยู่ ปลาหยังพี่น้อง ไม้ไผ่ก็ทั้งพุ้นครับ ไม้ไผ่ตัดไว้ ส่วนหนึ่งเอาไปบ่เบิด เอาไปบ่หมด ไปเอาไม้ไผ่กัน นี่ครับ บ้านนี้ติดห้วยพี่น้อง มองหาอยู่หากิน นี่ครับ แต่มีปลาอยู่ครับปลาค่อหลายอยู่ครับปีนี้ เพราะมันปีที่แล้วน้ำมันมาหลา ใส่เบ็ดก็สิได้อยู่ได้นะครับเนี่ยใส่เบ็ดสิได้กินอยู่แต่ว่าก็บ่มีคนใส่ บ่ค่อยเห็นคนใส่ ถ้ามีเวลาหลายมื้อนี่ก็ สิลงใส่เบ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่แต่ว่าเวลามันน้อยพี่น้องมื้อนี้ก็ได้กลับแล้วมาแค่สองมื้อ สองมื้อก็เก็บบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาอยู่จั่งซี้แหละครับ มาสองฝั่ง พูน นี่ครับ ห้วย นี่ก็เป็นหมู่บ้านแหละครับเนี่ยนี่หมู่บ้านแค่ฝากทางฝั่ง ทางนี้ก็มีบ้านนี้ครับเนี่ยในบ้านลุง บ้านลุงอยู่ฝั่งทางนี้ มองหาอยู่หากิน ติดห้วยเลยพี่น้อง คันบ่ขี้คร้านนะเบื่อกินแหละครับเนี่ย บ้านติดห้วยนี่สนุกหากินเลย นี่แหละครับ กอไผ่ นกเขาพี่น้อง ปลาทุ่งบ่อนดีอยู่ ปลาบ่อนดีอยู่พี่น้อง เสียดายเสียดาย เดี๋ยวสงกรานต์กลับมา เดี๋ยวค่อยมาหาไส้เบ็ดพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาลอบที่เฮ็ดไว้นี่สิลงไว้ข้างฝั่งนี่แหละครับ สงกรานต์ เดี๋ยวค่อย ติดตามอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวมาเอาไม้ไผ่กันครับมื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนา หน้าแล้งพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ หน้า ทั้งพี่น้องบ้านฝางแล้วครับเนี่ย แต่ส่งหมอกโล่งเด้พี่น้องมันเป็น เปียกๆอยู่ ตอนเช้านี่ครับไม้ไผ่ เอาไปส่วนหนึ่งแล้วครับเนี่ย ไม้ไผ่ แม่ ใหญ่ร่อง ครับพี่น้องกันนี่แหละครับ นี่สา หน่วยนี่ก็ ปลาไหลครับเนี่ย แต่ว่า ไม่หลาย พี่น้อง เป็นสาใหญ่สาพ่อใหญ่ สาแต่ดั้งแต่เดิมเลยพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศทงไฮ่ทงนา เดือน มีนาพี่น้อง อีกหน่อยก็สงกรานต์ละ สงกรานต์ก็สิได้มาใหม่พี่น้อง เพราะว่า มานี่มาแบบเปล่าๆครับมาธุระ ด่วนก็เลยได้มาล่าสองมือ ลางานสองมือมื้อนี้ก็สิกลับ ช่วงบ่ายพี่น้อง ไม้ไผ่ครับพี่น้อง ไผ่ที่ตัดไว้ มันได้ลำบ่งามดอกพี่น้องลำบ่ตรงก็เอาไว้ก่อนพี่น้อง เอาไว้ดัดเอา มันหกโพดตัดยาก <laughs> นี่ครับ ตัดยากโพด ตัดดึงมาได้นี่โอ้ยเทิงหนามเทิงหยัง ครับผม นี่พี่น้อง ปลาคอ ปลาคอหลายอยู่พี่น้อง อู้บ่อนดีอยู่ปลาเข็งอยู่เนาะ บ่อนอยู่นี่ นี่ปลาไหลก็หลายได้พี่น้องนี่ น่าแปลแล้วว่าปลา ไหล ปลาไหลหลายพี่น้องเป็นอะไรอยู่ครับมัน หกดีหญ้าหลาย ครับ ภาพกันสั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ ภาพสั้นตาลายแน่หน่อย นี่ครับบรรยากาศ หมู่บ้าน บ้านพ่อใหญ่ <laughs> บ้านพ่อใหญ่ มาชมบ้าน ว่าไงครับบ้านพี่น้องกันนี่แหละ
แม่สารเนี่ย
เบิ่งวิธี ผู้เฒ่าอยู่บ้าน <laughs> ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็นี่ครับ สานอวน นี่แหละครับอยู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังก็ได้มีแนวมา เฮ็ดพอได้เงินใช้ครับพี่น้อง สานอวน <laughs> สานแหพี่น้อง บ้านสานแหบ้าน ใกล้โรงงานอวนโรงงานอวนนี่เนาะเพิ่นมา อยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นรายได้
ใช่พี่ผู้หนึ่งเราเป็นกรรมการเรากำลังไปทำงาน
เฒ่าอยู่บ้าน
ผู้นี้บ่มีเงินติดต่อเรา
<laughs>
สำหรับเจ้าของ 59 ปีก็รับได้
เอาบ้านไปพานี่กัน
เจอ70
เฮ็ด มาเอาไม้ไปไว้ถ้าไปเราคันเบ็ดอยู่กรุงเทพ <laughs> เวลาว่าง พอได้กลับมาติดรถพอได้มาใส่ บ้านเฮา
ไอ้น้องจังสิเรางามเหมือนเนาะสีเขียวนี่ล่ะ
ว่าสิเอาลงกรุงเทพนำครับ พาไปสิกแล้วลงกรุงเทพนำเลย
เรามือละขั้นสองขั้นง่าย
ครับแต่ไม้มันเอาบ่ได้ไม้มันตรงไม้มันคดเอาไปดัดเอา ได้ทำได้ <laughs> ไม้มัน
กันเนาะเรา
น้ำไหล
มันอันนั้นเขาก็ลดไฟเขา
ร่อนไฟดัดเอาเนาะ แต่บรรยากาศเดือนมีนา มันก็บ่เชิงว่าร้อนคักนี่เนาะพอเนาะ เออ
ฤดูกาลมัน
มันแต่ว่ามันมื้อคืนนี่ผัดหนาวเลยยามมื้อคืนน่ะ แต่ว่าเดือนเมษานี่สิร้อนแห้งคือใดบุ มีส่ง เอาครับ ย่างต่อครับพี่น้อง ครับ มาสงกรานต์ครับ เลือกตั้งผมบ่ได้อันนั้นเด้ผมบ่ได้ไอ้โอนมา ผมท่านได้โอนมาอยู่ <laughs> ยังบ่โอนเต็มตัวมาอยู่นี่แต่โดนแล้วท่านได้โอนมาจากบ้านภูเวียงอยู่
เอ้าว่าต้องเป็นดอกมีตัวอย่างจะเป็นตะเปียกเนี่ยจนว่าใกล้70แล้วมันโดนมากแค่เยอะ เปียกถามเลย
<laughs> เพิ่น นี่แหละครับพี่น้องทางเข้าหมู่บ้าน นี่ครับ โอ้ ลายสะเทือน พี่น้อง ลายตาแล้วพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็บ่แม่นระบบกันสะเทือน นี่เลยค่อยย่างเอาละครับพี่น้อง ย่างเนาะ <laughs> เบิ่ง แล้วซักหมวกแล้ว <laughs> ครับ บรรยากาศช่วงเช้า บ้านหนองบัวพี่น้อง <laughs> หนองบัวบ้านฝางพี่น้อง ขอนแก่น นี่ก็บ้านพี่น้องคือกันครับเนี่ย บ้านพ่อบ่ำ เดี๋ยวไปชมสวนครับ สวนหลังบ้านพี่น้อง ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน มันบรีก็ตัดไปเมื่อวานนี่ครับ ตัดใบมัน นี่แม่แล้วก็สานแหบ่แม่
เออ
นี่แม่แล้วก็สานแห
สานแหแล้วก็เดียว
เป็นวิถีบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็อยู่ใกล้โรงอวนขอนแก่นก็ได้มาเอาแหมาสาน พอได้อยู่ได้กิน มาใส่ลูกต่อแหพร้อม
แหใส่ลูกแห
อยู่แถวขอนแก่นนี่หลายเด้พี่น้อง
ใช่อยู่
<laughs> แถวขอนแก่นนี่หลาย
อยากว่ามีงานก็ได้มีงาน
อยากมีงานก็ได้มีงาน
พอได้เฮ็ด
พอได้เฮ็ดครับ นี่ครับ พอได้ซื้ออยู่ได้ใช้กิน
ก็บ่มีแนวเฮ็ด บ่ได้จักบาท
แม่น บ้านแหอยู่นำข้างทางนี่ ขายแหหลายเด้พี่น้อง ขี่รถมานี่ อยู่แถวบ้านหยังน้อนี่ คือพ่อบ้านอีหยังที่ เออ บ้านโคกสูงเนาะ ทางออกขอนแก่นเนาะ เออ บ้านโคกสูงทางออกขอนแก่น หลายแฮง ครับ ผู้ใดผ่านมาทางบ้านโคกสูงก็แวะเบิ่งเด้อครับ แหแขวนอยู่เต็มเลยข้างทาง พร้อมหว่านเลย แต่ว่าบ่ได้ลงรีวิวเทื่อ มีแต่ขี่รถผ่านพี่น้อง แต่ว่าก็มีช่อง เห็นช่อง มีช่องหนึ่งที่ลงรีวิวอยู่ครับ บ้านโคกสูง นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง อันนี้บ้านครับเนี่ย อันนี้คือบ้านผมเลย โมกิ โมกิแล่นลัดเลย นี่ครับ โมกิ โอ้ย โมกิ โมกิกินอะไรยัง หึ นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง อยู่หน้าบ้านก็ต้นบักมี่กำลังเป็นหมาก นี่ครับ บักมี่ดกขนาดเลย หน้าบ้าน
พอมันก็ปวดแท้ ฮะ พอมันก็ปวดแท้ เว้าผู้เดียวนะ
ครับ นี่ครับบ้าน ครรคิตคนภูเวียงพี่น้อง นี่เด้อ บ้านก็ได้ บ้านก็ เฮ็ดพอได้อยู่นี่แหละครับพี่น้อง ขี่มา นี่ครับข้างบ้านก็ปลูกบักเขียบ หรือ น้อยนา บักเขียบครับบักเขียบไว้ถ้ากิน นี่ต้นมอนมันมะลิที่มาลงครับ เมื่อวานนี่ก็ ตัด แต่งกิ่งพี่น้อง เก๊เก๊พี่เลิกเก๊ นะครับ วันนี้ก็ตัดแต่งกิ่ง ตรงนี้พันธุ์เชียงใหม่เลยพี่น้อง แต่ว่าหมาก มันเพิ่งกินหมดเมื่อหันครับเด็กน้อยเก็บกินหมดละก็เลย มีโอกาสกลับมาบ้านก็เลยได้มาตัดแต่งกิ่งไว้ อันนี้ก็พันธุ์หยังบ่ฮู้คือกันครับเนี่ยเพราะว่า ลูกสิใหญ่หมากสิใหญ่ใบใหญ่ครับพี่น้อง คล้ายๆออฟซี่ล่ะครับตุรกีแต่ว่า มันคือสิบ่แม่นนะครับเนี่ยเพราะว่าเห็นต้นอยู่ในกรุงเทพก็เลยขอเพิ่นมา ไม่ล่น นี่บักกอกครับยอดบักกอก พริก เบิ่งทางหลังสวนพี่น้อง หลังสวนนี่ก็ ราชาชูรส พี่น้องราชา ชูรสว่าซั่นเพิ่นว่าไว้ใส่ต้มไก่ต้มปลา นี่เป็น หลังบ้านครับสวนหลังบ้าน ปลูก ตะไคร้พอได้อยู่ได้กิน อันนี้พ่อเพิ่นก็เลี้ยงปลาไว้ ปลาเข็งครับเนี่ย แล้วเห็ดบ่อ พอได้ปน ไม่ลงกันพี่น้อง ครับเป็นปลาเข็ง พอได้ปนพี่น้อง ต้นนี้เป็นต้นสมนะครับ สมเขียวหวาน นี่ครับ ต้นสมเขียวหวาน บางปีที่แล้วก็ได้กินหน่วยอยู่ครับเนี่ยหลายหน่วยอยู่ ฟืนก็เอาไว้แทะ ดังไฟพี่น้องเตาแก๊สก็มีอยู่แต่ว่าหากผู้เฒ่าเพิ่นไว้ ดังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ แล้วก็บ่ค่อยอยากเปิดปานใดเตาแก๊ส เบิ่งพี่น้อง บักมี่ครับ หรือขนุน อันนี้พันธุ์นี่ ได้มาจากกรุงเทพครับ ได้มาจากหน้าแล้วว่า บักมี่ไร่ยางหรือขนุนไร่ยางเพิ่นว่า นี่ครับ ดกอยู่ครับปีนี้ ทางนี้ก็มี สัน นี่ผักติ้วใหญ่พี่น้อง ติ้วใหญ่ ทางนี้จะเป็นละมุด นี่ครับ ต้นละมุดเนี่ยนะ นี่ครับ หมากมัน ติดตลอดปีเลยพี่น้อง ละมุดเนี่ย นี่ครับ ดก แต่ว่ามันงำกัน แต่ดกเลยครับเนี่ย ละมุดต้นเนี่ย ติดตลอดปีเลย นี่ก็ต้นบักมี่อีกต้นหนึ่งนะครับ สละอินโดนี่คือบ่ได้กินนะครับ สละอินโดนี่ ต้นนี้ นี่ครับ สละอินโดที่ได้ตัดถิ่มนี่แหละครับ หนามหลาย คิดผิดเลยครับ เอามาลง เพราะว่าต้อง เกสรมันต้องเอามาเคาะใส่กันนะครับ ผสมเกสร มันบ่มีเวลาได้อยู่ มันก็เลย มีแต่หนามแต่ใบแหละครับ ดกเลยตัดถิ่ม ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศขอนแก่น บรรยากาศบ้านนอกเฮา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม อ้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกัน